สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับ cocochannel ครับ วันนี้จะมา แนะนำไอตัวแอปดีๆสัก 2-3 ตัวนะครับ เป็นแอปที่อาจจะช่วยเราผ่อนคลายได้นะครับ ในสภาวะของ บ้านเมืองตอนนี้ หรือในสภาวะของการใช้ชีวิตประจำวันณตอนนี้นะครับ เป็นแอปที่เกี่ยวกับการชาร์จโทรศัพท์นะครับ มันเป็นแอปลูกเล่นตัวหนึ่งนะครับ ที่เวลาเราเสียบชาร์จโทรศัพท์เข้าไปเนี่ย มันก็จะมีเสียงพูด นะครับ หรือตอนที่เราจะถอดโทรศัพท์ออกมา ก็มีเสียงพูดนะครับ ซึ่งเสียงตัวนี้ เราจะตั้งขึ้นมาเอง หรือจะไปโหลดจากไหน หรือจะบันทึกเข้าไปใหม่ก็ได้นะครับผมลองใช้ดูแล้วมันก็ ขำๆดีนะครับ ไว้อมยิ้มได้เวลาลืมๆเวลาเครียดๆมาเสียบโทรศัพท์ชาร์จปุ๊บมีเสียงพูดออกมาบางครั้งก็เออใช่เราทำเสียงไว้นี่หว่าอะไรเงี้ยนะครับ มันก็ฟังดูก็ ขำๆดีนะครับ ก็เลยอยากจะลองเอามาให้เพื่อนๆได้ลอง ไปลองเล่นกันนะครับ เดี๋ยวไปลองดูว่าจะเป็นแอปอะไรแล้วก็การใช้งานเป็นยังไงนะครับผม
โอเคครับ เริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกเราต้องไปโหลดแอปก่อนแอปที่ต้องใช้มีอยู่ด้วยกัน 3 ตัวนะครับ แล้ว ตัวแรกนะครับ ตัวแรกชื่อว่า Sound Charger นะครับโอเคเข้าไปใน Play Store เลยครับ แล้วก็พิมพ์เลย Sound Charger นะครับพอดีผมพิมพ์ไว้แล้วนะครับ มันก็เลยขึ้นมาให้เลยตัวนี้ Sound Charger นะครับ โอเค ติดตั้งเลยครับ โอเคเสร็จแล้วตัวที่2ครับตัวที่2ชื่อว่า Plug Sound นะครับPlug เดี๋ยวตัวลิงก์ของแอปทั้ง3ตัวนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆลองโหลดเอาไปใช้กันดูนะครับ Plug Sound ครับตอนนี้ PLUG นะครับ SOUND นะครับ Plug Sound ติดตั้งเลยครับ โอเคเสร็จแล้ว อีกตัวหนึ่งนะครับตัวที่3ตัวนี้จะ เป็นตัวที่เราใช้บันทึกเสียงนะครับ ชื่อว่าบันทึกเสียง MP3 นะครับพิมพ์เลยครับบันทึกเสียง MP3 โอเค ติดตั้งเลยครับ โอเคเสร็จแล้วออกมาก่อนเลยครับ มาดูกัน โอเคทั้ง3ตัวนะครับครบมาแล้วนี่3ตัวนี้นะครับ โอเคตัวแรกเราต้องบันทึกเสียงก่อนเราต้องหาเสียง เราต้องการจะให้ตอนเราเสียบอ่ะจะมีเสียงว่ายังไงนะครับหรือว่าตอนที่ ถอดสายแล้วจะให้มีเสียงว่ายังไงนะครับ ให้เข้าตัวเครื่องบันทึกก่อนเลยครับตัวนี้นะครับกดเข้าไปเลยครับ โอเคตอบตกลงครับ อนุญาตครับ ครับโอเค ก่อนที่เราจะบันทึกเสียงเราต้องไปตั้งเส้นทางในการเซฟไฟล์เสียงนะครับว่าพอเรา พูดไปแล้วพอเครื่องมันบันทึกแล้วมันจะไปเก็บไว้ที่ไหนนะครับโดยเข้ามาที่ตรงนี้ครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วเลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมา นี่ เส้นทางการบันทึกนะครับ ตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยครับ ผมแนะนำนะครับ แนะนำให้บันทึกไว้ในโทรศัพท์ นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาตอนเราบันทึกเสร็จแล้วเพราะไฟล์มันไม่ใหญ่นะครับไฟล์พูดเราไฟล์มันนิดเดียวนะครับเพราะถ้าเราไปบันทึกไว้ในตัวการ์ดบันทึกในตัวการ์ดเวลาเรา จะเลือกมันขึ้นมาหรือเวลามันจะพูดเวลาเราเสียบอย่างเงี้ยมันจะช้านะครับแนะนำให้ บันทึกไว้ในโทรศัพท์นะครับโอเคก่อนเลือกเลยครับโทรศัพท์ปึ้ง นะครับ เสร็จแล้วมันจะขึ้นถามอนุญาตไหมให้เครื่องบันทึกนี้เข้าถึงรูปภาพและไฟล์มีเดีย บนโทรศัพท์ของเราอ่ะอนุญาตครับ เสร็จแล้วในหัวข้อนี้ มันเนี่ยข้างบนครับเส้นทางการบันทึกโทรศัพท์ ผมแนะนำให้นะครับแนะนำให้บันทึกไว้ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าดาวน์โหลดครับ นี่นะครับ ตัวนี้ นะครับบันทึกไว้ในนี้เพราะเวลาหาจะหาง่ายนะครับเลือกตัวนี้เลยครับกดปึ้ง นะครับแล้วกดเลือกครับ โอเค เสร็จแล้วอันนี้ก็ออกมาได้เลยครับ แล้วก็เวลาบันทึกให้กดปุ่มนี้นะครับกดปุ่มนี้ที่เป็นรูปไมค์ แตะแล้วปล่อย พอแตะแล้วปล่อยนาฬิกาตรงนี้มันก็จะจับเวลาเราก็พูดไปเลยนะครับ เป็นข้อความสั้นๆนะครับ ถ้ายาวมากเดี๋ยวมันจะฟังดูยืดเยื้อนะครับผม สมมุติว่านะครับโอเคเดี๋ยวผมจะบันทึกกันนะครับ หยิบโทรศัพท์มาก่อน โอเคพอเราแตะจะบันทึกมันก็ถามอนุญาตให้เครื่องบันทึกเข้าถึงไมโครโฟนไหมอนุญาตครับ ชาร์จแล้วครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อกี้ผมแตะหยุด ชั่วคราวนะครับถ้าเรา ไม่บันทึกต่อแล้วก็กดตัวนี้ครับตัวนี้เป็นปุ่มหยุดเลยหยุดการบันทึก พอเรากดหยุดการบันทึกมันจะมาอีกหน้าหนึ่ง ในตัวข้างบนเนี้ยจะเป็นชื่อของไฟล์ตัวเมื่อกี้ที่เรา ได้บันทึกลงไปนะครับอีกบรรทัดหนึ่งก็จะเป็นเล่นคือลองฟังดูว่าเสียงที่เราบันทึกไปเป็นไงนะครับเดี๋ยวลองกดฟังดู
ชาร์จแล้วครับ
ถ้าเราโอเคนะครับถ้าเราโอเคก็ ตั้งชื่อใหม่เลยนะครับเพราะว่าชื่อนี้มันจะยาวไป นะครับให้กดหัวข้อนี้ตั้งชื่อใหม่เลยกับไฟล์เสียงเมื่อกี้นะครับกดเข้าไปเลยครับ โอเค ลบตัวเก่าก่อนครับ ไฟล์เสียงตัวใหม่นะครับไฟล์เสียงตัวใหม่นี้ผมจะให้ชื่อว่า ชื่อว่า อุ้ยโทษทีครับผมพิมพ์นะชื่อว่า P คือปลั๊กก็คือเสียบ นะครับให้ชื่อว่า P แล้วก็ตกลงเลยครับ โอเคเสร็จแล้ว P นะครับเรียบร้อยออกมาได้เลย นะครับแล้วถ้าเราต้องการจะบันทึกเสียงตอนถอดด้วยนะครับตอนถอดด้วยเราก็กดบันทึกได้เหมือนกัน ตัวนี้เราไม่ต้องตั้งแล้วนะครับให้มันไปอยู่ในโฟลเดอร์ตัวเดียวกันคือโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับแต่เดี๋ยวเราค่อยมาเปลี่ยนชื่อเอานะครับเมื่อกี้เราได้เสียงตอนเราเสียบแล้วคือเสียงที่มีไฟล์ที่ชื่อว่า P นะครับปลั๊กนะครับ อันนี้เราก็จะเลือก ตอนเราถอดอีกนะครับ แตะแล้วปล่อยแล้วก็พูดเหมือนกับตอนเราบันทึกเมื่อกี้นะครับแตะเลย ถอดแล้วครับ โอเคนะครับเสร็จแล้วลองดู ลองฟังดูนะครับฟังดูก่อน
ถอดแล้วครับ
โอเคถ้าเราจะเลือกไฟล์ตัวนี้ตั้งชื่อใหม่เลยครับเหมือนกัน ชื่อตรงนี้ก็ ลบก่อนชื่อเก่าลบก่อนเปลี่ยนชื่อใหม่ครับให้มันสั้นๆดูง่ายเปลี่ยนเป็น U คือ unplug plug คือเสียบ unplug คือถอดนะครับ ตกลงครับเสร็จแล้วตกลงเลย โอเคเสร็จแล้วออกมาตอนนี้เราก็ได้ไฟล์ทั้ง2ตัวแล้วทั้งไฟล์ตอนเราเสียบและไฟล์ตอนเราถอดนะครับทีนี้ก็ออกไปเลยครับ โอเคตัวนี้เป็นแอปฟรีนะครับมันก็มีขึ้นโฆษณามาก็ไม่เป็นไรครับออกไป เสร็จแล้วทีนี้ มาที่ตัวSound Charger นะครับ Sound Charger ตัวนี้ กดเข้าไปเลยครับ ในตัว Sound Charger ตัวนี้ทั้งหมดเนี้ยจะเป็นเสียงที่มันมาพร้อมกับแอปนะครับให้เราเลือกได้แต่ว่า เราไม่ต้องการเสียงที่มากับแอปนะครับเราต้องการเสียงที่เราบันทึกเข้าไปใหม่นะครับให้เรากดตรงนี้ครับเครื่องหมายบวก นะครับเครื่องหมายบวกตรงนี้ โอเคนะครับกดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้าไปมันก็จะถามว่า อนุญาตให้ Sound Charger เข้าถึงรูปภาพกับไฟล์มีเดียของเราไหมอนุญาตครับ กดบวกอีกครั้งหนึ่งครับ โอเคครับมาแล้ว แล้วก็เมื่อกี้ไฟล์เราเก็บไว้ที่ไหนครับ ดาวน์โหลดใช่ไหมครับ เข้าไปเลยครับ ไฟล์เมื่อกี้มี2ไฟล์ ก็คือมีไฟล์ตัว plug นะครับ กับไฟล์ชื่อนึงว่า unplug 2ตัวนะครับ เราเลือกออกไปก่อนเลยนะครับ กด validate ครับ โอเค มาแล้วครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ U กับ P นะครับ เสร็จแล้ว validate ออกมาอีกครั้งหนึ่งครับ Brightness permission yes ครับ ตอบ yes ไปเลย โอเค พอเราตอบ yes มันจะมาในอีกหน้าหนึ่ง หน้าตัวนี้เป็นการเปิดเหมือนกับเป็นการเปิดสวิตช์ของตัว Sound Charger นะครับ มันบอกว่าอนุญาตให้เขียนอนุญาตให้เขียนการตั้งค่าระบบไหมตัวนี้นะครับ คือเราต้องการจะเอาเสียงที่เราบันทึกไปใหม่เนี่ย เอาไปแทนที่เสียงที่แอปเขาให้มาแล้วกดเปิดตัวนี้ก่อนครับ แต่หนึ่งครั้ง โอเค แค่นี้ครับ นี่เป็นการเปิด Sound Charger แล้ว ออกไปเลยครับ โอเค พอออกมาแล้วแอปตัวต่อไปที่เราต้องเลือกคือตัว Plug Sound นะครับ กดเข้าไปเลยครับ Plug Sound มันจะมี2หัวข้อคือ Plug In กับ Unplug Plug In คือเลือกเสียงตอนเราเสียบสายนะครับ Unplug คือเลือกเสียงตอนเราถอดสายออกนะครับ อันเราเลือกเสียงตอนเราเสียบสายชาร์จก่อนนะครับ กดที่ Plug In ครับ แล้วก็เลือกที่พื้นที่เก็บข้อมูลครับ ทีนี้ก็เลือกหาไฟล์เมื่อกี้ของเราไฟล์ที่ชื่อว่า P นะครับ ถ้าเรามาดูแล้วไม่มีนะครับ ให้เรากดบวกครับ นี่เพิ่มเสียงเรียกเข้านะครับ เดี๋ยวนะครับ มันจะแตะยากนิดนึง โอเคนะครับ เสร็จแล้วให้เราเลือก P นะครับ อันนี้คือเสียงตอนเราเสียบสายนะครับ ดับเบิลคลิกเลยครับ โอเค มาแล้วนะครับ นี่เรากดเลือกเลยครับปึ๊บ
ชาร์จแล้วครับ
โอเคนะครับ ตัวนี้ตกลงครับ โอเค ตัวนี้ในส่วนของ plug in นะครับ คือตอนเราเสียบสายชาร์จมีเสียงแล้วทีนี้มาเลือกในอีกหัวข้อหนึ่งคือหัวข้อนี้นะครับ unplug ก็คือตอนเราถอดสายให้มีเสียงด้วย กดเลยครับเลือกพื้นที่เก็บข้อมูลสื่อครับ เหมือนกันครับ ให้เข้าไปเพิ่มเสียงเรียกเข้ามาก่อน ถ้าไม่มีนะครับ แล้วก็นี่ครับ ชื่อว่า U คือ unplug ที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้ดับเบิลคลิกเลยครับนะครับ เสร็จแล้วเลือก U ครับ
ถอดแล้วครับ
โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็ตกลงเลยครับ โอเค เรียบร้อยออกไปเลยครับ แล้วทีนี้มาลองดูกันนะครับ ลองดูว่าตอนเราเสียบแล้วก็ถอดอ่ะ มันจะมีเสียงจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมเสียบก่อนนะครับ
ชาร์จแล้วครับ
โอเค มีเสียงนะครับ แล้วพอชาร์จไปพอมันเต็มหรือว่าเราต้องการจะถอดสายออกแล้วนะครับ หรือว่าสายมันหลุด สมมติว่าสายมันหลวมแล้วมันหลุดนะครับ
ถอดแล้วครับ
เราก็รู้ได้แล้วว่าเอ้ยสายหลุดหรือเปล่าว่าอะไรเงี้ยนะครับ จะแค่นี้นะครับ มันก็เขาเรียกอะไรเป็นแอป ฆ่าเวลาแอปแก้เครียดได้นะครับผม โอเค หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะนำมาเสนอในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ